ยิ่งจมดิ่ง ยิ่งห่างไกล วันหนึ่งได้ไปกราบเจดีย์ครูบาอาจารย์แห่งหนึ่ง เมื่อเดินเข้าไปภายในเจดีย์ดังกล่าว ก็พบแม่ชีนั่งสมาธิหลับตาแน่นิ่งจมดิ่งอยู่จำนวนหลายคน ดูแล้วก็ไม่ต่างจากฤาษีชีไพรที่นั่งเข้าฌานอยู่ในป่าในถ้ำ ที่จะมีสติรู้สึกตัวรู้เท่าทันอารมณ์นั้นหาไม่ได้เลย จึงได้แต่สลดใจในมิจฉาสมาธิของแม่ชีเหล่านั้นยิ่งนัก เพราะยิ่งเข้าสมาธิจมดิ่งมากเท่าใด ก็ยิ่งห่างไกลจากการรู้เห็นธรรมมากเท่านั้น จนยากที่จะแก้ไขได้ในที่สุด